นางเป็นใบ้นั้น เพราะรางควานของพระยาชาละวันเข้าทับ ต่อพระยาชาละวันตายเมื่อใดจึงจะหาย เจ้าเมืองพิจิตรว่าจระเข้ชาละวันตัวนี้มันกินผู้คนเสียว่าหนักหนาแล้ว จะเอามันไว้ทำไม จึงสั่งให้พวกชาวเมืองฆ่าพญาชาละวันเสีย แต่พวกชาวเมืองไปทำอย่างไร พญาชาละวันก็ไม่ตาย ด้วยอำนาจเขี้ยวแก้วรักษาตัวอยู่ จึงต้องอ้อนวอนให้เจ้าไกรทองช่วยบอกอุบายที่จะฆ่าพญาชาละวัน เจ้าไกรทองให้เอาหอกสัตโลหะไปแทงพญาชาละวันจึงตาย นางตะเภาทองก็หายเป็นใบ้กลับเป็นปกติดังแต่ก่อน เศรษฐีจึงปรึกษากับภรรยาว่า เดี๋ยวนี้เจ้าไกรทองก็ทำการสำเร็จดังสัญญา จำจะต้องยกนางตะเภาแก้วแลสมบัติให้เขาแล้ว เจ้าไกรทองนี้มีฤทธิเดชมาก คงจะได้มียศศักดิ์ต่อไป ที่ได้ไว้เป็นลูกเขยก็ดีหนักหนา แลนางตะเภาทองนั้นเขาก็ได้พามา ทั้งได้ช่วยแก้ไขให้หายเป็นใบ้ ควรจะยกให้เขาเสียอีกคนหนึ่ง จะได้ผูกพันเจ้าไกรทองไว้ให้มั่นคง คิดกันดังนี้แล้ว จึงยกนางตะเภาทองกับนางตะเภาแก้วให้เจ้าไกรทองทั้งสองคน เจ้าไกรทองก็ได้ครองสมบัติกับนางทั้งสอง อยู่ที่บ้านเศรษฐีแต่นั้นมา อยู่มาเจ้าไกรทองนึกถึงนางวิมาลาเมียของพญาชาละวัน ซึ่งได้ไปเห็นที่ถ้ำจระเข้ คิดรักว่ารูปร่างสะสวยหนักหนา นางก็เป็นม่ายอยู่ จะลองไปเกี่ยวพาราสีดู ถ้าปรากฏว่าตัวปราบพญาชาละวันแล้ว